เนี่ยพาทุกท่านมาดูนะคะ อันนี้คือหอยเนาะ จริงๆเราก็ไม่ได้เลี้ยงไว้หรอกนะ มาจากไหนก็ไม่รู้ ในบ่อปลาเรานะเนี่ย ปลาก็ไม่ได้เลี้ยง ไม่รู้มาจากไหน แต่ว่าพอเห็นแล้วเราก็โอ้ เกิดความสงสารนะนี่ให้อาหารปลานะ มันจะมีพวกปลาอะไรนะ ปลาหางนกยูง ปลาอะไร ทำไปทำมาเต็มไปหมด หอยก็เต็มบ่อไปหมดทีเนี้ย ไอเราก็เป็นคนที่ไม่อยากจะ เอาสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยกับว่า เราก็ไม่อยากจะเอาไปให้ใครมาเอาหอยเราไปกินเนาะ <laughs> เออทำยังไงดีล่ะ อืม สวยงามมากเลย อืม อยู่ในบ่อปลาเราก็จะ มีต้นไม้ มีว่าน มีเขาเรียกมี เอ่อ อะไรนะ นี่แหละ ดอกไม้ต่างๆ มันเป็นจะประเภทบอนมากกว่าอยู่บนขอบบ่อ เนี่ยอยู่บนขอบบ่อนะ นี่ เขา